สวัสดีครับ เดี๋ยวไป ดู TikTok ก่อนนะ เข้ามานะไม่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ถือว่าเรามาคุยกันแล้วกันนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออลืมไปอ่ะใส่เสื้อขาวอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปใส่สีดำก่อน ขอใส่สีดำก่อน มันจะได้มองเห็น สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันได้นะครับ ไม่ได้แจ้งก่อนนะ ว่าจะมาไลฟ์ อันนี้แบบมาไลฟ์แบบ คุยคุยจอยๆกันก็พอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่เสื้อดำก่อนมันจะได้มองเห็นจะอุ้ยคุณทรายขอบคุณครับ ให้ดอกกุหลาบให้ของขวัญด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเค ขอบคุณครับ มากินข้าวเป็นเพื่อนกันหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีทั้งทุกๆบ้านแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกๆบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยๆอ่านนะ สวัสดีครับ คุณหมวย สวัสดีครับ อืม ตอนนี้เป็นมื้อเย็นครับกำลังนั่งกินข้าวอยู่ด้วย อืม ทักทายคุณรัชนีโอ้ยพี่ก้าวสวัสดีครับพี่ก้าวสวัสดีครับ สวัสดีคุณอา อืม เป็นอาแล้วเหรอ อืม เป็นอาแล้วเหรอทุกคน สวัสดีครับ โอ้ยนอนกันดึกจัง อืม ขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้า พรุ่งนี้รอเตรียมตัวใช้คนละครึ่งเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปดูตลาดหน่อยว่าเขาจะไงบ้าง สวัสดีค่ะอ้าวคุณหมวย ทานข้าวกับอะไรก็ อันนี้ก็เป็นแบบ เอ่อ ร้านสะดวกซื้อจ้ะ ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็มาม่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ทักทายครับ ก็พรุ่งนี้ก็หกโมงเช้าก็ไปใช้สิทธิ์กันได้นะครับ อืม ดิจิตอลผู้เฒ่าไม่มีแล้วครับ ดิจิตอลอ่ะ ไปเอาข่าวปลอมไปดูเพจข่าวปลอมกันนะ เงินบัตรคนจนเข้าวันที่หนึ่งจ้า ต้องเติมเงินครับ โครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ รัฐครึ่งเราครึ่ง มิฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเติมเงินเนาะของคุณด้วย แต่ไม่จำเป็นที่ต้องพรุ่งนี้ได้ แล้วคุณต้องเติมเงินพรุ่งนี้เลยไม่ใช่นะครับ รอผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่ารอให้เงินเดือนคุณออกก่อนเนาะ คุณเงินเดือนคุณออกจะออกวันที่หนึ่งคุณก็บริหารจัดการเอาเข้าใจใช่ไหมครับ อืม คนที่ไม่ทันก็รอไปเปิดไปดูรายละเอียดเฟสสองนะ ปีหน้าเนาะไม่มั่นใจว่าทันหรือเปล่า ขอเงินน้ำท่วม เงินน้ำท่วมคาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีบางจังหวัดที่จะได้มีการโอนนะครับ สัปดาห์หน้า เงินน้ำท่วม ดูอร่อยมาก หิวครับ อืม แล้วบางคนแคปรูปผมตอนกินไปด้วยอ่ะ อืม กินข้าวมื้อดึกสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อืม ต้องเติม ไม่ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเติม สองพัน หรือ สองพันสี่ร้อย เลย สมมุติเนาะ สมมุตินะ ผมอธิบายให้ฟังนี้นะ สมมุติว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เงินมันเข้ามาก็จริง แต่คุณยังไม่มีเงินเติม ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส ขอให้คุณไปเติมเงินวันเงินเดือนคุณออก ก็คือต้นเดือนพฤศจิกายน เงินเดือนคุณออกกันใช่ไหม คุณก็เติม คุณก็บริหารจัดการเอา คุณอาจจะเติมสักพันหนึ่ง แล้วธันวาคุณก็ไปเติมอีกพันหนึ่ง หรือถ้ามันไม่มีจริงๆ ต้นพฤศจิกาคุณก็อาจจะเติมสักร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย เติมเข้าไป แล้วก็ใช้สักครั้งหนึ่ง คุณ อืม ชอบวิวที่ดินสวยหลักล้านหมายความว่ายังไงเนาะ อืม เก็บตกปีหน้า พรุ่งนี้ลูกบ่าว สวัสดีครับแม่ แม่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ อ๋อ ลูกบ่าวไม่ได้ นึกว่าเรียกว่าผมลูกบ่าว ลูกบ่าวก็ต้องลงทะเบียนให้ทันครับ แต่มันไม่ทันแล้วมันเต็มแล้วเนาะ อืม เงินดิจิตอลไม่มีแล้วจ้า ไปดูข่าวปลอมเพจปลอม พูดง่ายๆเนาะ อีอะไรทันกระแสอะไรนั่นน่ะ ข่าวทันกระแสนะของปลอมนั่นแหละ อืม จากพัทลุงติดตามทุกครั้ง อุ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เงินหมื่นไม่มี อย่าไปเชื่อพวกเพจปลอมข่าวปลอมสิ อืม บัตรประชารัฐก็คือได้วันที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะ ผมขออนุญาตกินไปด้วย แล้วก็อาจจะเสียมารยาทนิดนึงนะ ค่อยๆตอบ ต้องเติมเท่าไหร่ อ่ะ ผมไหนๆเข้ามาเนาะ ผมอธิบายอย่างนี้ พรุ่งนี้เนี่ย เงินมันจะไหลเข้ามาหาเราเนาะ ถ้าไม่มีตังค์ ไม่จำเป็นต้องเติมก่อนนะครับ ผมบอกทุกคนนะ ถ้าคุณไม่มีตังค์ คุณไม่จำเป็นจะต้องเติมก่อน โครงการนี้มันเป็นโครงการคนละครึ่งเนาะ เป็นโครงการคนละครึ่ง รัฐออกครึ่ง เราก็ออกครึ่ง มิฉะนั้นเนี่ย คือเราก็ต้องมี แต่ไม่จำเป็นว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องมีเงินไปเติมเลย ไม่ใช่นะครับ คุณบริหารจัดการเงินของคุณ สิ่งที่รัฐขอก็คือ ขอให้คุณเติม ขอให้คุณใช้จ่ายก่อน สิบเอ็ด พฤศจิกายนสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ผมอธิบายแบบนี้เผื่อบางคนไม่เข้าใจ สมมุติ พรุ่งนี้คุณไม่ไม่มีตังค์ ไม่เป็นไร รอวันที่หนึ่งพฤศจิกาเงินเดือนคุณออก พอเงินเดือนคุณออกใช่ไหมครับเงินเดือนคุณออกคุณก็บริหารจัดการสมมติคุณได้ สองพัน เงินเดือนคุณเนี้ยก็อาจจะเติมสักพันหนึ่งธันวาไปเติมอีกพันหนึ่งหรือถ้าไม่มีจริงๆหรือถ้าไม่มีจริงๆคุณก็เติมเท่าที่คุณมีคุณเข้าใจผมใช่ไหมสมมุติพฤศจิกาคุณอาจจะมีสามร้อยก่อนคุณก็เติมไปสามร้อยผ่านไปอีกสิบห้าวันคุณอาจจะมีอีกสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยคุณบริหารจัดการได้มันไม่จำเป็นจะต้องเติมเลยทีเดียวโครมเดียวไม่ใช่อยู่ที่คุณบริหารจัดการนะครับใช้วันละสองร้อย สองร้อยในที่นี้หมายความว่าไงเราเติมเข้าไปสองร้อยสมมุติเนาะแล้วรัฐก็มีให้อีกสองร้อยรวมเป็นวันนั้นคุณสามารถซื้อของใช้จ่ายได้สี่ร้อยบาทแต่ถามว่าจำเป็นจะต้องซื้อทั้งหมดเลยหรือเปล่าสี่ร้อยไม่ใช่เงินมันใช้ว่าทบไปผมไม่เรียกว่าสะสมนะเป็นเป็นเงินที่คุณเหลือสมมุตินะสมมุติวันนี้ฉันกินคนละครึ่งแค่ห้าสิบบาทเอาคุณได้พันคุณได้ สองพัน ก่อนคุณกินคนละครึ่งห้าสิบบาทห้าสิบบาทหมายความว่ายังไงหมายความว่ารัฐออกให้ยี่สิบห้าบาทคุณออกยี่สิบห้าบาทนั่นหมายความว่าตัวเลข สองพัน คุณก็ลบยี่สิบห้าคุณก็จะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแล้วคุณก็เอาไปใช้วันอื่น หนึ่งพันเก้าร้อย ก็หักไปเรื่อยๆเหมือนหักเงินน่ะแต่ตัวเลขสูงสุดที่รัฐจะออกให้คนละครึ่งก็คือคนละครึ่งอะไรไม่เกินสองร้อยที่รัฐออกให้ถ้าเหลือมากกว่านั้นคุณก็ต้องออกเองมิฉะนั้นคุณก็ต้องบริหารจัดการนะเข้าใจเนาะเข้าใจที่ผมพูดเนาะทุกคนหนูเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะไปยืนยันตัวตนครับไปยืนยันตัวตนไม่จำเป็นที่คุณต้องเติมทุกวันคุณใช้คนมีเงินเติมเข้าไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะส่วนคนไม่มีเงินเอาแค่ทุนมีและไม่จำเป็นต้องเติมทุกวันแค่บริหารจัดการให้มันได้ตัวเลขยอด สองพัน หรือ สองพันสี่ร้อย ที่คุณได้สิทธิ์มาถูกไหมสิทธิ์มันยังอยู่กับคุณครับขอแค่เพียงอย่างเดียวคุณใช้จ่ายสักครั้งหนึ่งก่อนสิบเอ็ดพฤศจิกายนเช่นเงินฉันไม่มีเนาะฉันก็ไปเติมสักร้อยหนึ่งอ่ะเติมเข้าไปแล้วคุณก็ไปซื้อข้าวเพื่อยืนยันตัวตนแค่นั้นเองใช้จ่ายสักครั้งหนึ่งเพิ่งมาค่ะถุงเงินว่าไงคะอืมใช้ได้ตั้งแต่ผมใช้คำว่าตั้งแต่นะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเงินเนี่ยมันจะเข้าใช่ไหมแล้วหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มคุณก็ใช้อะไรของคุณหรือไม่ใช้ก็ได้แต่ขออย่างเดียวก่อนสิบเอ็ดพฤศจิกาขอให้คุณซื้อของสักนิดสักหน่อยสักครั้งหนึ่งอืม จ๋าว่าไงจ๋าสอบถามได้ครับแต่ว่ามันจะไปไวมากนะผมพยายามจะหันซ้ายหันขวา คนถ้าคนยังไม่ได้คุณก็ต้องรอเฟสต่อไปซึ่งเฟสต่อไปเนี่ยมันอาจจะต้องไปเริ่มเริ่มจริงๆก็คือเริ่ม เริ่มปีใหม่เนาะหรือปีเอ่อมกราแต่ว่ามันก็จะยุบสภาแล้วอะทีนี้นั้นรัฐบาลก็ต้องไปหารือกกตสิว่าทำได้หรือเปล่า อืม เฟสสองอะผมไม่มั่นใจผมก็เลยแบบว่าคาดว่านะอืม ใช้คำว่าคาดว่า คุณได้ไปแล้วคุณจะใช้ทุกวันก็ได้คุณจะไม่ใช้ อะไรก็ได้แล้วแต่คุณคุณบริหารจัดการเลย อืม ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณไม่ได้อยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ คุณจะได้ของคุณแยกต่างหากเลยหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นวงเงิน ถูกไหมและคุณก็ใช้ได้เฉพาะอะไรคุณก็ใช้ได้เฉพาะ ร้านธงฟ้าที่ร่วมรายการ ไปรูดซื้อปื๊ดเลยก็ได้อ่าถูกไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอธิบายให้อีกทีนะ บัตรสวัสดิการตอบไปแล้วนะจ๊ะ เงินน้ำท่วมใช่ไหม เงินน้ำท่วมเท่าที่ตามมาเนี่ย เงินน่าจะเข้าให้พูดเลยเหรอ เงินน่าจะเข้าวันที่สามครับ ก็คือวันจันทร์วะวะขอโทษ เงินจะเข้าวันจันทร์ที่สามเงินน้ำท่วมแต่ มันเป็นจังหวะที่มันจะต้องเป็นจังหวัดที่ที่อะไรที่เขาส่งข้อมูลครบนะ มันไม่ได้หมายความว่ามันได้พร้อมกันนะผมก็เลยใช้คำว่าวันแรกสำหรับเงินเยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน เนี่ยจะเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่สาม เพราะ มีบางจังหวัดที่ข้อมูลยังไม่เสร็จ ถูกไหมครับ อืม จ๋าช่วยให้ข้อมูลอะไรครับ เติมสองร้อยใช้ร้อยหนึ่งเงินยังอยู่ครับอืม แม่จ๋า แม่ที่เป็นร้านค้าเนาะ แม่ที่เป็นร้านค้าผมลงคลิปไปละผมไม่แนะนำให้ร้านค้า ใช้บัญชีแม่เอง เติมเงินให้กับลูกค้า แม่เข้าใจผมเนาะ ผมไม่แนะนำให้แม่ซึ่งเป็นร้านค้า เติมเงินสมมุติคุณแม่ยุพินผมไม่รู้ใช้มันอ่านไม่ทันอ่ะนะ ผมไม่รู้ชื่อคุณแม่ยุพินหรือเปล่าอ่ะร้านค้าชื่อคุณแม่ยุพินละกันมีลูกค้ากำเงินมาแม่ยุพินจ๋าแม่ยุพินเติมเงินให้หน่อย แม่ยุพินเอาบัญชีของแม่ ที่ผูกกับร้านค้านู่นนี่นั่นแล้วเติมให้ไปเนี่ย เอ ไอ มันอาจจะตรวจพบว่าคุณแม่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความไม่ชอบมาพากล เข้าใจใช่ไหมครับ ไม่ชอบมาพากล มิฉะนั้นคุณแม่จะไม่สามารถใช้บัญชีของคุณแม่ยุพินเติมเงินให้กับลูกค้าได้ เพราะมันผูกกับถุงเงินไปแล้ว คำถามคือ อ้าวแล้วใครเติมเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่บอกนู่นนี่นั่น ให้ญาติพี่น้องเติมให้ ให้คนข้างบ้านเติมให้ ให้คนข้างๆร้านแม่เติมให้ก็ได้ ถูกไหมครับ คุณแม่ คุณแม่บริ โต๊ะบริหารนะ บรรดาร้านค้านะ บรรดาร้านค้าดีๆนะ ใช่ มันเคยมีกรณีมาแล้วนะครับ คือร้านค้าด้วยความหวังดีก็เผลอเอาบัญชีถุงเงินเนี่ยไปเติมให้ แล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คิดว่าจะทุจริตหรอกหรือนู่นนี่นั่นนะ แต่ทีเนี้ยพอกระทรวงการคลัง เอ ไอ มันตรวจสอบพบอ่ะ มันจะต้องเสียเวลาไปแบบชี้แจง เข้าใจใช่ไหมครับ อืม ครับ คุณวันถามอะไรครับ มองน้องไม่เห็นคุณวันอ่ะ แชร์ข้อมูลได้ครับ คุณบำรุง กยศหลายคนเริ่มโอนแล้วนะครับ อืม กินมาม่าน่าอร่อยขอบคุณครับ หิวอะ วันแรกจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ครับ ถ้าคุณไม่ใช้ อืม ของสามี เอาคนไกลตัวกว่านั้นได้ไหมอ่ะ เอาคนไกลตัวกว่านั้นได้ไหม ดิจิตอลวอลเล็ตมันไม่มีแล้วจ้า คุณน่ะไปตามข่าวปลอมๆ เพจปลอมๆ แล้วก็มานั่งถามผมอ่ะ ถูกไหมอ่ะ มันไม่มีแล้ว ดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะ คุณต้องจำขึ้นใจแล้วว่ามันไม่มีแล้ว ดิจิตอลวอลเล็ต ไม่ว่ามันจะมีข่าวอะไรโผล่ขึ้นมา ดิจิตอลวอลเล็ตมันไม่มีนานแล้วครับ คุณก็ไปฟังข่าวปลอมๆ ช่องปลอมๆ เนี่ย ใน TikTok อ่ะเยอะมากเลย ก็ไปนั่งเชื่อกัน แล้วก็นั่งติดตามกัน แล้วก็แคปมาถามผม ซึ่งผมก็บอกไป ไม่รู้จะยังไงแล้ว ว่ามันไม่มี อืมร้านค้าเราสามารถใช้บัญชีอื่นเติมได้ไหมคะ แต่เป็นชื่อของร้านค้า ผมว่าจะเสี่ยงเลยครับ ใช้ได้ถึงสิ้นปีครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าวันที่หนึ่งจ้าถ้าวันแรกไม่เติมไม่เป็นไรครับ วันแรกไม่เติมไม่เป็นไรจ้ะ อืม วันแรกไม่เติมไม่เป็นไร ไปเติมวันหลังก็ได้ ลอตเตอรี่ซื้อไม่ได้นะจ๊ะอืม ไปทำบัตรประชารัฐใหม่เนื่องจากหมดอายุหนูอยากรู้ว่าบัตรประชารัฐใหม่ใช้งานตามปกติครับบัตรประชารัฐได้ตามปกติจ้ะ เริ่มใช้ครั้งแรกยี่สิบเก้าจ้าอัปเดตจัดคอนเสิร์ตที่อำเภอพิมายโคราชด้วยค่ะตอนนี้คนแชร์เยอะมากคืออะไรอะครับ คืออะไรไม่เข้าใจ ที่อ้าวไปต้มมาม่ากินเป็นเพื่อนกันอ้าวได้ครับยินดีครับใส่ไก่ใส่ไข่ด้วยนะ มาม่าครับ คุณจะใช้วันละกี่บาทของคุณก็ได้รัฐไม่ได้กำหนดเพียงแต่ว่ารัฐเขามี limit ในการให้สูงสุดแค่สองร้อยคุณเข้าใจไหมคุณจะซื้อสามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบก็ได้แล้วแต่แล้วเงินที่เหลือมันก็ไปใช้วันอื่นๆครับ ถูกไหม อ่าถามว่า คุณอนุวัฒน์คนที่ลงแล้วสิทธิ์หลุดเช่นไม่ผ่านเงื่อนไข ตุยสิทธิ์ที่คงเหลือให้ลงทะเบียนไหมอ๋อไม่มีแล้วครับสิทธิ์เต็มแล้วครับยี่สิบล้านสิทธิ์เต็มแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่งนั่งนอนนอนจ้าอย่าเขาโอนมาให้เอง จ้า เงินหมื่นไม่มีแล้วจ้าเงินหมื่นไม่ตอบแล้วนะใครถามเงินหมื่นไม่ตอบแล้วนะครับ ชอบตรงเข้าร้านหมูกระทะได้ค่ะ ต้องเป็นร้านหมูกระทะที่ร่วมรายการด้วยนะ ปีหน้าครับ วิธีการใช้ถุงเงินผมบอกไปแล้วนะครับไปดูในคลิปนะทั้งอยู่ใน TikTok แล้วก็อยู่ในในในบ้านฟ้าเลยนะครับ เติมเงินให้ลูกได้ไหมเติมเงินให้ลูกได้ครับคุณแม่เติมเงินให้คุณลูกได้นะครับหรือคุณลูกจะเติมเงินให้คุณแม่ก็ได้ มีเหลือสามสิบเอ็ดบาทไม่เป็นไรจ้าหนูก็ไปเติมวันเงินเดือนออกต้นเดือนก็ได้ ถูกไหม อืม ซื้อสินค้าใน TikTok TikTok ไม่ได้จ้า TikTok มันอยู่ในออนไลน์นะครับ มันต้องมีร้านค้าคุณเข้าใจผมใช่ไหมร้านค้าที่จะร่วมได้อะมันต้องมีร้านค้าแต่อ่ะคุณ Delivery ได้นะครับพวก Grab พวกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ไม่มีหกสิบสี่สิบจ้ามีแต่ห้าสิบห้าสิบ อืม ร้านเสริมสวยร้านเสริมสวยทำดิร้านเสริมสวยไปทำเป็น ไปไปไปกรุงไทยเลย อืม บัตรสวัสดิการเดือนแรกเข้าเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์จ้ะ ร้านค้าลงทะเบียนร่วมรายการจนถึงวันที่สิบเก้าธันวาค่ะ เคยลงทะเบียนรอบที่แล้วแต่ซิมที่เชื่อมต่อหายถ้าไปที่ธนาคารกู้ กู้คืนข้อมูลแล้วรับ สองพัน ไม่ทันแล้วครับมันเต็มไปแล้วครับ ร้านค้าลงถุงเงินยังทันอยู่ครับ พี่กินมาม่าอร่อยมากมากินพร้อมกันครับ เรา เติมเงินร้อยก็ได้จ้ะ คุณจะเติม เท่าไหร่ก็ได้ อืม เงินหมื่นไม่ตอบแล้วนะครับเงินหมื่นไม่ตอบแล้วไปเอาข่าวปลอมๆมานั่งดูกันอยู่ได้ครับ น้ำท่วมในวันที่สามครับ เริ่มวันที่สามเป็นต้นไปจริงๆผมมีเอกสารแล้วล่ะแต่ว่าผมอยากจะจะคุยนิดกับแหล่งข่าวนิดนึงว่าเออมันอะไรยังไงเพราะว่าไม่ได้ได้ครบทุกจังหวัดนะครับบางจังหวัดยังทำไม่เสร็จก็มี ก็เลยจะถามรายละเอียดว่าเออมันอะไรยังไงพรุ่งนี้เช้าถึงจะลงให้เนาะ ไปติดต่อกรุงไทยจ้ะถุงเงินใช้โทรศัพท์สามเครื่อง เมียกับลูกทำไมจ้าเมียกับลูก ดูหนังเมเจอร์ไม่ได้รวบนะจ๊ะ เมียกับลูกใช้ร้านค้าของพ่อได้ไหม มีคนผมถามผมมาเยอะเลย คนในครอบครัวสามารถซื้อของร้านตัวเองได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาคำตอบให้นะ จ๋า แม่ไม่ได้คนละครึ่งกับเขาเลยแม่ต้องลงจ้ะแม่ต้องลงให้ทันจ้ะแม่ส่งกำลังใจให้แม่ในเฟสต่อไปนะ คือ ใจผมอะ คิดว่าลงได้ไม่น่ามีปัญหา อืม คอนเสิร์ตทั่วไปเขาก็จัดได้นะผมก็เห็นเขาจัดกันตั้งหลายที่ ก็จะสอนเริ่มอนุมัติแล้วนะครับอืม ที่อื่นผมก็เห็นเขาจัดคอนเสิร์ตเยอะแยะนะเพียงเขาปรับรูปแบบเท่านั้นเองผมก็เลยไม่รู้ว่าเอยังไง คนละครึ่งถ้าไม่ใช้ก็เก็บไว้ไปได้เรื่อยๆครับจนกว่ามันจะหมด สองพัน ของคุณนะครับ ถ้าเราเติมเงินคนละครึ่งแค่ร้อยบาทต่อวัน เราจะได้กี่บาทคะ ไม่ สิทธิ์หนูอ่ะ มันคือ สองพัน ถูกไหม หนูเติมวันละร้อยยี่สิบวันก็ สองพัน แล้วนะ มันก็ได้เต็ม สองพัน ไง เข้าใจปะ หนูเข้าใจพี่ใช่ไหม อืม คือหนูบอกหนูมีแค่วันละร้อยเอง ถูกไหมมันมันมันก็ได้สิทธิ์แค่นั้น ถ้าหนูบอกหนูจะเติมวันละร้อยวันละร้อยวันละร้อยอ่ะ พี่กินมาม่าจ้ะ ไม่มีรอบตกหล่นแล้วคนละครึ่งเต็มยี่สิบล้านสิทธิ์แล้วครับ อืม พรุ่งนี้ไม่ต้องใช้สิทธิ์เลยก็ได้นะครับ อืมกยศลูกชายยังไม่ได้แต่เห็นบางที่เขาได้แล้วนะผมเลยไม่รู้ว่ามันมีหลายขั้นตอนมากสำหรับกยศเนาะ อืม พรุ่งนี้เงินไหลเข้าอะเนาะบางคนก็ไปใช้แล้วอย่างผมอะพรุ่งนี้ผมก็ไปซื้อของกินของใช้ละ แต่ก็แล้วแต่คุณไงคุณจะไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่เลย เพราะว่ามันมาออกปลายปีเนาะผมเข้าใจทุกคนมันมาออกปลายปีพอดี อืม ขอกินน้ำแป๊บนึงได้ปะอ๋อน้ำอยู่นี่พอดี อืม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน ใช้ บี ที ขึ้น บี ที เอส รถเมล์สาธารณะก็ได้นะ ไม่มีแอปธนาคารเติมเข้า wallet ได้ครับได้ครับไม่มีแอปก็เติมได้ครับ ซื้อเบียร์ไม่ได้ครับแอลกอฮอล์ไม่ได้ครับรอคำตอบแม่ลูกใช้อ้าวได้คุณภูวดลเดี๋ยวผมถามให้แต่ในความรู้สึกผมไม่มีปัญหานะ ในความรู้ใช้กับ เอส อาร์ คืออะไร เอส อาร์ คืออะไรผมไม่เข้าใจ อืม ผู้สูงอายุที่ได้บัตรประชาชนสแกนเอาของแต่ละเดือนใช้รูปแบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ครับ กินมาม่ารสอะไรต้มยำครับ ไปยืนยันตัวตนจ้า ปั๊มไม่ได้ร่วมรายการนะครับปั๊มไม่ได้ร่วมรายการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยรู้สึกว่าจะเลื่อนไปเป็นมกราแล้วนะครับคือ ผมไม่มั่นใจเพราะรัฐบาลอาจจะยุบ จะยุบ ขออภัยจะยุบสภาเนี่ยประมาณสักปลายเดือนถูกไหมล่ะพอเขายุบสภาปลายเดือนเนี่ย มันก็จะคาบเกี่ยวกับการลงทะเบียนคนเอ่อลงลงทะเบียนคนจนน่ะ เข้าใจผมใช่ไหม ผมก็เลยไม่รู้ว่ารัฐจะตัดสินใจยังไงไง แล้วคนแก่ที่มีข่าวว่าจะได้เพิ่ม จากหกร้อยเป็นแปดร้อย ไม่มีจ้ะ ตกลงเติมเงินก่อนได้ไหม เติมเงินก่อนก็ได้หรือถ้าไม่มีเงินเข้าไปเติมข้างหลังก็ได้นะครับ ซื้อตั๋วรถไฟมีพวกรถพวกอะไรที่เขาร่วมรายการนะครับ เงินหมื่นไม่ตอบแล้วนะครับไปเอาของปลอมๆมานั่งถามนะไม่ตอบแล้วนะ ใช่ใช่ใช่พวก เอ่อขสมกบขสรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยร่วมนะครับ อืม เอช อาร์ เหมือนห้างห้างไม่ได้ร่วมนะครับ ห้างไม่ได้ร่วมแต่ผมไม่รู้ว่าร้านค้าบางอย่างที่เขาไปเปิดร้านค้าเช่าในห้าง เขาอาจจะร่วมก็ได้อืม ใครที่เอ่อร้านค้าผมลงคลิปให้หมดแล้วนะบรรดาร้านค้าที่ถามผมมานะผมไปลงคลิปให้หมดแล้วนะทุกคน อืม ห้างไม่ได้ <laughs> บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือธงฟ้าจ้ะร้านธงฟ้าที่คุณร่วมรายการนะจ้ะคุณไปซื้อของที่ห้างไม่ได้ไปรูดที่ห้างไม่ได้จ้ะ อืม หกโมงเช้าคุณได้ใช้ได้เลยจ้า น้ำท่วมอยุธยาได้วันไหนเหรอ เท่าที่อ่านมาน่าจะเป็นวันจันทร์แต่ว่าขอผมขอดูจังหวัดก่อนเพราะว่าไม่ได้ได้พร้อมกันทุกจังหวัดมันอยู่ที่เอกสารและไม่ได้ได้พร้อมกันทุกอำเภอ มันอยู่ที่ว่าคุณไปประชาคมคุณนู่นนี่นั่นน่ะคุณ คุณทำมาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม เนาะอุ้ยเดี๋ยว เราอยู่กันสักพักหนึ่งสี่ทุ่มเราจะไปแล้วนะ คนละครึ่งใช้ได้ทั่วประเทศกับร้านค้าที่ร่วมรายการ หกแสน ร้านค้าเบื้องต้นตอนนี้นะครับคุณอยู่ชัยนาทคุณไปมาเที่ยวกรุงเทพคุณก็ทำที่กรุงเทพโรงหนังไม่เกี่ยวจ้ะคุณก็มาใช้จ่ายในกรุงเทพก็ได้เอ่อผมไปเที่ยวเชียงใหม่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วผมก็อยากจะกินอ่าอาหารข้าวซอยเชียงใหม่ผมก็ถาม พ่ออุ้ยแม่อุ้ยว่าเออมีข้าวซอยบอมีข้าวแหมบอมันอีสานเนาะมีข้าวซอยไหมถ้าเขาร่วมเราก็ร่วมได้ครับมันไม่ได้อยู่ในจังหวัดหรืออำเภอแล้วนะครับ มันใช้ได้ทั่วประเทศที่เขาร่วมรายการนะครับ อย่าใช้คำว่าไม่ได้ใช้คำว่า แหมมันจะใช้คำว่าอะไร มันก็คือเก็บสะสมเหรออ่ะใช้คำนี้ละกันอ่ะเก็บสะสมไปได้ครับแล้วแต่คุณใช้เลยคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ใช้สองร้อยก็ได้นะคุณจะใช้ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบอ่ะคุณใช้ไปเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวมันคุณไปดูคลิปล่าสุดของผมอะผมจะอธิบายไว้ให้นะว่ามันจะค่อยๆตัดไปทีละเรื่อยๆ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 อ่ะ หกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม คุณพรุ่งนี้คุณใช้หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มคุณ ไม่ใช่เที่ยงคืนคุณอยากจะกินอะไรไปใช้คนละครึ่งไม่ได้นะมันจะมีเวลาใช้นะเพราะอะไรเพราะร้านค้าถุงเงินเขาก็จะต้องได้รับการโอนเงินจากทางภาครัฐแล้วก็เงินของลูกค้าที่จะโอนให้ตีสองกับห้าโมงครึ่ง วันที่หนึ่งบัตรสวัสดิการครับ น้ำท่วมบางบานอยุธยาครับครับว่ายังไงครับ จะเติมวันไหนก็ได้ครับพรุ่งนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ <coughs> อุ๊ยดึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันอีกทีนึงเนาะพรุ่งนี้เช้าแต่พรุ่งนี้เช้าอ่ะผมขออนุญาตไปบ้านแดงเนาะผมขอไลฟ์ในบ้านแดงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในบ้านแดงนะขอไปไลฟ์ในบ้านแดงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ลาบ้านฟ้าก่อนเพราะว่า <coughs> เจ็บคอ ใครใครที่จะย้ายจากบ้านฟ้าไป TikTok ก็ได้นะครับอนุวัต TikTok เนาะทุกคน กำลังจะไปนะเดี๋ยวบ้านฟ้าบ้านแดงเราเจอกันนะจ๊ะผมย้ายมาไอ้นี่ก่อนปึ้ง เดี๋ยว